สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot นะคะ ประจำเดือนมีนาคมพ.ศ. 2565 สามารถดูทั้งลัคนาแล้วก็ดูเป็นราศีตามวันเดือนปีเกิดของคุณได้เลย ถ้าไม่ทราบว่าแบ่งลัคนาราศีหรือว่าวันเดือนปีเกิดยังไงก็ให้ดูจากข้างล่างคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ส่วนลัคนาก็สามารถหาในเน็ตได้ search Google ก็ได้ค่ะ แล้วก็พิมพ์วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดถ้าทราบนะคะ ถ้าไม่ทราบก็ดูเป็นราศีได้เช่นกันค่ะ ตรงนี้ก็เรามาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ ไพ่ตัวตนของคุณในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ไพ่ตัวตนคุณได้ไพ่ Temperance แล้วก็ไพ่สี่ดาบนะคะ ซึ่งมันแปลความหมายได้ ในทางที่เรียกว่าคุณเองพยายามที่จะแก้ปัญหา พยายามปรับสมดุลให้กับตัวเอง พยายามที่จะปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้มันดีขึ้นเพื่อตัวเอง คุณพยายามที่จะหยุดพักกับเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่มันทำให้คุณเองไม่สบายกายไม่สบายใจค่ะ คุณเลือกที่จะหยุดมันแล้วก็ หันมาใส่ใจหันมาดูแลตัวเองหันมาแก้ไขปัญหาที่มันเกิดทีละนิดทีละน้อยเนาะแล้วคุณก็อาจจะแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยดีนะในเดือนนี้นะคะ เรามาเริ่มในเรื่องของการงานกันต่อนะคะ การงานของคุณมองว่า คุณรู้สึกเหนื่อยเนาะเดือนนี้รู้สึกว่าจะเหนื่อยนะคะแล้วก็ กดดันกับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับในเรื่องของงานมีความเครียด ไพ่แปดดาบนะมันแปลถึงความเครียดสถานการณ์ที่มันตึงเครียดมีปัญหาต่างๆที่คุณรู้สึกว่าคุณแก้ปัญหาไม่ได้คุณอัด อั้นตันใจมีความอึดอัดอาจจะเป็นด้วยคนวุ่นวายกับเราอาจจะเป็นด้วยงานยุ่งหรือสภาพจิตใจของเราเนี่ยช่วงนี้มันมีปัญหาต่างๆเข้ามาทำให้เรารู้สึกเราย่ำแย่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราท้อ หรือบางทีมันมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างที่มันกระตุ้นเราอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราท้อไปกับมันแต่ไพ่ไม่ได้ทำนายออกมาว่าให้คุณท้อไปกับการทำนายตรงนี้นะไพ่บอกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ยมันกำลังจะดีขึ้นสถานการณ์ต่างๆมันจะดีขึ้นแต่คุณจะต้องก้าว พาตัวเองก้าวออกจากสถานการณ์พวกนี้คุณจะต้องตั้งสติให้มากกว่านี้คุณจะต้อง เรียกว่าออกจากความเครียดให้ได้นะคะทำอะไรก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดี แล้วมันจะออกมาจากปัญหาตรงนั้นได้ถ้าเรามองโลกในแง่ดีแล้ว เวลาเราเจอปัญหาค่ะสังเกตว่าเราจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แม้ปัญหานั้นจะเป็นปัญหาที่แย่ที่สุดก็ตามแต่เราก็จะเรียกว่าอย่างน้อยตัวเราเองอะค่ะก็จะเครียดกับมันน้อยลงเพราะว่าเรามองโลกในแง่บวกมากยิ่งขึ้นนะคะให้พยายามที่จะเรียกว่า อยู่กับครอบครัวมากขึ้นก็ได้วันหยุดเนี้ยค่ะอาจจะไปพักผ่อนชวนครอบครัวไปพักผ่อนไปเที่ยวไปอะไรเนาะปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมองว่าบางทีมันไม่ได้มาจากตัวคุณอะแต่มันเป็นจากคนรอบข้างเป็นจากงานเป็นจากหัวหน้าเจ้านายหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณเองก็ สามารถที่จะเข้มแข็งพอนะจากที่ดูแล้วคุณเข้มแข็งพอแล้วคุณก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้แหละแค่ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยเท่านั้นเองหลังจากนี้ค่ะประมาณภายในเดือนนี้แหละคิดว่าประมาณปลายเดือนอ่ะคุณจะพาตัวเองออกจากปัญหาแล้วแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้บางคนมีเกณฑ์ที่จะออกจากงานหรือว่า มีเกณฑ์ขอเปลี่ยนตำแหน่งใหม่หรือโยกย้ายตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะตรงนี้มันก็จะทำให้คุณสบายใจมากยิ่งขึ้นบางคนเจอปัญหาแล้วก็ในเมื่อมันแก้ไขไม่ได้ก็ขอย้ายแผนกย้ายอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่มันก็ไม่ใช่การออกจากงานหรืออะไรหรอกมันเป็นการโยกย้ายตำแหน่งซะมากกว่านะคะงานที่มันหนักก็ดูแล้วคุณเองก็ สามารถที่จะยังรับปัญหาตรงนี้ไว้ได้นะ คุณทำได้นะคะแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองไพ่บอกว่าอย่าท้ออย่าท้อไพ่พูดคำนี้คำเดียวเลยว่าอย่าท้อนะคุณทำได้นะ คือดึงตัวเองออกมาให้ได้นะคะในเรื่องของการงานนะคะสู้ๆนะคะชาวราศีเมถุนทุกท่านต่อไปเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจคนที่ทำธุรกิจการค้าไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นคนทำเป็น เรียกว่าธุรกิจส่วนตัวค่ะทุกอย่างนะคะตรงนี้มองว่าจะมีการร่วมลงทุนเกิดขึ้นมีการพูดคุยในเรื่องของธุรกิจพูดคุยมีคนหยิบยื่นโอกาสให้เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่เปิดเผยตัวตนก็ได้หรือว่า มีคนเข้ามา support คุณด้านหลังโดยที่เขาไม่แสดงเรียกว่าไม่แสดงตัวตนอ่ะเขาอาจจะเหมือนกับ ยื่นงานดีๆมาให้คุณหรือชวนคุณไปทำธุรกิจที่มันดีโดยที่ตัวเขาไม่ออกหน้าให้คุณออกหน้าเองอะไรประมาณนี้แต่เขาคอยหนุนหลังให้คุณนะเดือนนี้มองว่าการงานการธุรกิจของคุณจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามามีความก้าวหน้ามีการหยิบยื่นโอกาสทางธุรกิจเข้ามาให้คุณการเจรจาอะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จมีเจ้านายผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนคุณนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องเข้าไปหาผู้ใหญ่เนี่ยให้คุณใช้ความอดทนให้คุณใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตน การไปการมาอย่างเงี้ยค่ะให้คุณแบบเรียกว่ามีความ ใช้ไหวพริบในการเข้าหาผู้ใหญ่หรือเข้าหาคู่ค้าลูกค้าก็แล้วแต่นะคะคุณอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายนะคนที่ทำธุรกิจเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เริ่มสตาร์ทที่คุณจะสามารถที่จะ สร้างผลกำไรให้กับบริษัทได้อย่างดีแล้วคุณเองก็มีการติดต่อเข้ามาแน่นอนในเดือนนี้ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะคุณจะได้ทำธุรกิจใหม่ๆแหละ มองว่า ธุรกิจของคุณเดือนนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีมีคนคอยให้การสนับสนุนมีคนคอยช่วยเหลือคุณแล้วคุณก็ สามารถบริหารงานได้ดีลูกน้องที่เคยผิดใจหรือทะเลาะกัน ก็จะเป็นอะไรที่มันคลี่คลายมากยิ่งขึ้นนะคะต่อไปเป็นในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูเรื่องการเงินโดยเฉพาะการเงินชาวราศี เมถุนนะคะการเงินในเดือนนี้มองว่าตัวคุณเองนะคะเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณจะสามารถปลดหนี้ได้ นะคะหรือใครที่มีปัญหาหนี้สินแล้วก็รอการไกล่เกลี่ยก็จะมีการไกล่เกลี่ยที่ลงตัวมากยิ่งขึ้นมีความ เรียกว่ามีความ ถ้าคนที่มีคดีความ คนที่มีคดีความนะคะก็มีโอกาสที่จะชนะคดีมีการยื่นทำสัญญากู้ยืมอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถคุณจะได้รับการ พิจารณาเรื่องการเงินมีการอนุมัติสถานภาพทางการเงินทุกอย่างนะคะมองว่าอิสระทางคุณจะมีอิสระในเรื่องของการเงินมีสภาพคล่องมากยิ่งขึ้นมีในเรื่องของ การพิจารณาต่างๆนะคะก็ มองว่าธนาคารจะพิจารณาเรื่องการเงินให้คุณเป็นอย่างดีนะคะเดือนนี้ถือว่ามีเงินมีทองดีค่ะแค่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นทางโชคลาภมันจะเป็นในเรื่องของการติดต่อเจรจาเรื่องการเงินมากกว่าหรือบางคนรอผลอนุมัติเกี่ยวกับการเงินที่เป็นเกี่ยวกับธนาคารหรือคนที่ทำงานด้านการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นอะไรที่มีเงินกลับเข้ามาดีอ่ะเป็นประมาณนั้นเนาะต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่โสดนะคะความรักกันบ้างความรักคนโสดอาจจะมีคนเก่าๆนะคะซึ่งอาจจะหมายถึงแฟนเก่าเพื่อนเก่าหรือคนที่เคยช่วยกันมาตอนเด็กๆหรือเคยชอบกันมาก็แล้วแต่หรือว่าเคยแบบเคยปิ๊งกันมาแล้วหรือเคยคุยกันทางโซเชียลแต่ไม่เคยเจอหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะกลับมานะคะมาขอโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแต่ตัวคุณน่ะมองว่าคุณกลัวความสัมพันธ์ในครั้งนี้เหมือนคุณหรือเขาเนี่ยอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความลับที่มันไม่เปิดเผยต่อกันน่ะหรือตัวคุณเอง มองว่าปัญหาเก่าๆที่เคยคุยกันแล้วแบบมันเกิดปัญหาสะกิดใจขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะกลับมาก็ได้อาจจะเป็นความบาดหมางในอดีตที่ทำให้แบบเราคุยกันแล้วมัน ไม่เก็ตอ่ะมันกลัวปัญหาตรงนี้มันจะกลับมาเนาะ แต่คุณก็รู้วิธีรับมือกับมันแหละแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณเองอาจจะให้โอกาสเขาไหมเท่านั้นเองนะคะมองว่ามีโอกาสที่จะได้ศึกษาดูใจกันนะแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะได้คบกันหรอกเขาแค่มาขอโอกาสจากคุณนะคะตัวคุณเองกลัวเรื่องความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วก็ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูแล้วเหมือนกับ จะเป็นการคบแบบหลบๆซ่อนๆมีการคุยหลายคนไม่คุณก็เขาอ่ะเหมือนคุยกับหลายๆคนอยู่มีคนหลายๆคนเข้ามาแล้วก็คุยพร้อมกันในเวลาเดียว แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เปิดเผยอ่ะ ทำให้ต่างคนต่างกลัวเนาะแต่ก็ยังอยาก จะสานความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะคนที่โสดเป็นประมาณเนี้ยนะ จากที่ดูแล้วก็คือเขาอยากจะมาขอโอกาสอะแต่ว่ามันก็มีความคลุมเครือในเรื่องของความรักที่มันยังไม่ชัดเจนอยู่นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของ คนมีคู่นะคะคนมีคู่มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะคนมีคู่นะคะในเดือนนี้คิดว่าคุณเองอาจจะต้องมีการต้องเลือกความมั่นคงกับสิ่งที่เป็นอยู่หรือว่าไม่ว่าจะเลือกของในเรื่องของการงานหรือว่าเลือกระหว่างญาติพี่น้องกับคนรักอะไรประมาณนี้ มันมีเรียกว่ามีปัญหาที่มันแบบ เกิดขึ้นอ่ะอาจจะเป็น คุณอาจจะไปทะเลาะกับญาติพี่น้องของทางฝ่ายแฟนก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะทะเลาะมีปัญหาเรื่องในครอบครัวนี่แหละ แล้วมันมีอะไรที่มันจะต้องเลือกเขายื่นคำขาดมาว่าคุณต้องเลือกแล้วแหละว่าคุณจะเลือกใครกันแน่อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยทำให้ตัวคุณเองรู้สึกเหนื่อย รู้สึกแบบอาจจะท้อได้ในเรื่องของความรัก แต่ว่ามองว่า มันน่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาช่วย มันมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาด้วยนะ ดูแล้วอ่ะ มันมีเหมือนกับบางคนอาจจะตั้งใจในเรื่องของการเก็บเงิน บางคนอยากเก็บเงิน แต่ว่ามีญาติมาขอยืมบ่อยๆอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยอ่ะ ที่แบบจะมีญาติพี่น้องเข้ามาในขณะที่เราสองคนพยายามที่จะเก็บหอมรอมริบกันมาอะไรประมาณนี้ ก็เลยทำให้มีปากเสียงกันขึ้นมานะคะ แต่การทะเลาะตรงเนี้ยมันก็มีส่วนอะที่เขาเองก็รู้สึกว่าท้อนะคะ เขาเองก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ตัวคุณเองก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ต่างคนอาจจะต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปพักสงบสติอารมณ์แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ มองว่าเป็นเรื่องของเงินซะมาก อาจจะเป็นเรื่อง ความ ก้าวหน้าในชีวิต ความมองถึงอนาคตอะเป็นเรื่องที่แบบเหมือนคุณและเขาต่างคนต่างมองถึงอนาคต แต่ด้วยความที่มันมีปัญหาจากจุกจิกจากด้านข้างเข้ามาเยอะทำให้ตัวคุณเองก็เลยรู้สึกว่ามันไม่สบายกายไม่สบายใจอะไรประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะ ต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่เรียนอยู่นะคะ คนที่เรียนช่วงนี้มองว่า มีปัญหาหงุดหงิดใจเนาะแล้วก็มีเรื่องให้ไม่สบายใจเยอะมองว่าตัวคุณเองก็รู้สึกว่า เหนื่อยอะไม่อยากเรียนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็จะมีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำคุณคอยชี้นำให้คุณรู้สึกแบบรู้สึกดีนะในเรื่องของการเรียนนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคนบางคน ท้อเนี่ยแนะนำว่า ให้คุณเข้าหาอาจารย์ที่เป็นผู้ชายนะคะอาจารย์ที่เป็นผู้ชายคนนี้เขาจะช่วยเหลือคุณมีในเรื่องของการศึกษาที่คุณอยากจะไปเรียน หรือว่าคุณอยากมีอิสระในเรื่องของการเรียนมากยิ่งขึ้น อาจารย์จะให้คำแนะนำคุณมากยิ่งขึ้น บางคนมีการที่อยากจะออกไปเรียนในสาขาที่ชอบ แต่พ่อแม่อาจจะไม่สนับสนุน ลองคุยกับอาจารย์ให้อาจารย์ช่วยพูดกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะตัวคุณเองเลือกในสิ่งที่คุณชอบแต่บางครั้งพ่อแม่มองว่า สิ่งที่คุณจะไปเรียนเนี่ยมันไม่มีอนาคตหรืออะไรก็แล้วแต่แบบมันมีความแบบเรียกว่าความไม่เห็นด้วยในสิ่งที่คุณจะไปอะไรประมาณนี้เนาะ ก็อาจจะทำให้ผิดใจกันนะคะ ตรงนี้ก็แนะนำว่าลองคุยกับอาจารย์ดูว่าเราชอบแบบนี้อะไรไง แล้วก็ลองให้อาจารย์ไปคุยให้ก็ได้นะคะ ให้อาจารย์พูดไกล่เกลี่ยให้นะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ชาวราศีเมถุนเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างในทุกๆด้านแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณเลือกที่จะก้าวต่อไป คุณเลือกที่จะก้าวไปสู่อนาคตที่มันมั่นคง คุณจะมีความมั่นคงในเดือนหน้า ในเดือนหน้ามองว่าคุณเองน่าจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาตรงนี้ไปได้แหละ ก็เรามาดูดวงเดือนหน้ากันอีกทีนะคะ ชาวราศีเมถุนหรือชาวลัคนาราศีเมถุนทุกๆท่าน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ก็ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Diamond Magic Tarot ด้วยนะคะสำหรับคำทำนายนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า ท่านใดที่ฟังคำทำนายแล้วไม่สบายใจหรืออะไรก็ขอให้คุณแบบรับแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆจากไพ่ไปเนาะอยากให้คุณแบบมีความสุขกับการมาฟังคำทำนาย แต่ว่าเราก็ต้องทำนายตามความจริงนะคะ ตามที่แบบไพ่ได้แจ้งเอาไว้นะคะ เราจะไม่ได้ทำนายแบบเพื่อเอาใจคุณนะก็เข้าใจกันเนาะตรงนี้ขอบคุณนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนทุกๆท่าน ก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะ